WeChat Pay เนี่ยใช้เวลาเพียงแค่ สอง วันเท่านั้นเอง ในการผูกบัญชี
โห
สองร้อย ล้านบัญชีเข้ากับ WeChat Pay เขาเปิดเป็น Open Platform ให้แอปแต่ละแอปเนี่ยสามารถเข้ามาพัฒนาแอปอยู่บน WeChat ได้
อ๋อ
คือเขาเป็นโมเดลที่เปิดร้านแค่เล็กๆเองไม่ได้สนใจเรื่องบรรยากาศอะไร แล้วเขาก็ส่งกาแฟไปถึงที่ใช่ไหมแล้วก็รวมถึงสามารถสั่งกาแฟจากมือถือคือตอนนี้จีนมีอย่างเดียวที่ยังสู้อเมริกาไม่ได้นะครับ
อ๋อ อ๋อ
ก็คือ
ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าวันเนี้ยผมก็มีแขกพิเศษอีกแล้วก็คือพี่เปียก พี่เปียกก็บอกว่าพี่เปียกเป็นสตาร์ทอัพเจ้าของเป็น founder ของมูมอด้วยเท่านั้นไม่พอครับพี่เปียกเป็นคนไทยนี่แหละแต่ว่าไปอยู่ที่ประเทศจีนมีครอบครัวเป็นคนจีนครับมามากกว่า สิบห้า ปีแล้วก็ต้องบอกเลยว่าเป็นคนที่เอาสินค้าไทยนะครับไปโกยเงินจากประเทศจีนมาเนี่ยต้องบอกได้ว่ายอดขายเนี่ยหลักพันล้านบาทโอ้เป็นเป็นต้องบอกว่าเป็นคนไทยคนหนึ่งที่เก่งครับแล้วก็พี่เปียกเนี่ยเป็นคนที่สนใจในหุ้นเทคโนโลยีต่างๆด้วยครับเดี๋ยวเราจะมาให้ขอความรู้จากพี่เปียกกันครับว่าในที่จีนตอนนี้เทคโนโลยีเป็นอย่างไรบ้างแล้วก็หุ้นเทคโนโลยีจีนน่ะน่าสนใจจริงๆหรือเปล่าของจีนตอนนี้ดีจริงๆหรือเปล่าและถ้าไม่พอครับอุปสรรคในการลงทุนหุ้นจีนเนี่ยเป็นอย่างไรครับเดี๋ยวผมอยากขอเชิญพี่เปียกเลยนะครับครับพี่เปียกสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ ก็ผมรบกวนให้พี่เปียกแนะนำตัวเองอีกครั้งหนึ่งครับพี่
โอเคครับ ผมเปียกนะครับ
ให้เพื่อนๆรู้จัก
บุญชัยนะครับ ก็บุญชัย ลิ่มอติบูลย์นะครับ ผมอยู่เมืองจีนมาสิบกว่าปีนะครับ ก็ไปทำธุรกิจที่เมืองจีน ตอนนี้พอดีติดโควิดก็เลยอยู่เมืองไทยนะครับ
อ๋อ
แต่จริงๆก็เป็นส่วนหนึ่งที่อยู่เมืองไทยด้วย แล้วก็ทำธุรกิจที่เมืองไทยด้วยครับตอนนี้
อยากให้พี่เปียกบอกนิดนึงครับว่าเอ้ยที่ที่เขาบอกว่าในประเทศจีนเนี่ยคือผมว่าของจีนน่ะดีจริงเปล่าเทคโนโลยีจีนน่ะดีจริงหรือเปล่าแต่พี่เปียกอยู่จริงๆอ่ะแล้วพี่เปียกอยู่ก็เมืองไทยมาปีกว่าๆไปไปมาๆด้วยตกลงว่ายังไงครับพี่เทคโนโลยีจีน
เอ่อเอาจริงๆคือจีนเนี่ยเนื่องจากว่าเป็นหลายคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าจีนเนี่ยเป็นโรงงานของโลกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องการผลิตพอทุกอย่างมันรวมอยู่ด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ธุรกิจต่างๆเนี่ยหรือว่าโรงงานต่างๆก็ต้องพัฒนาตัวเองเนื่องจากว่ามีการแข่งขันที่สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยพี่คิดว่าเป็นจุดที่ทำให้ประเทศจีนพัฒนาเรื่องการผลิตแล้วก็ทำให้คุณภาพของสินค้าจีนเนี่ยดีขึ้นเรื่อยๆรวมถึงทางด้านเทคโนโลยีด้วย
อืม
เพราะถ้าเกิดแข่งขันกันทางด้านราคาอย่างเดียวเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้แล้วใช่ไหมก็ต้องมีเรื่องเทคโนโลยีมาช่วยด้วย
โอ้ แล้วถ้าพี่เปียกอะครับได้เคยเหมือนกับลองคุยหรือติดต่อกับเพื่อนไหมครับว่าตอนเนี้ยหลายๆคนก็บอกนะว่าจีนเนี่ยอยู่เขาเรียกว่าไล่หลังอเมริกาแล้วเรื่องเทคโนโลยีนะแล้วสำหรับคนจีนเองเนี่ยดูว่าตัวเองเนี่ยอยู่ระดับไหนครับเออแบบว่าเปรียบเทียบกับเขาถือว่าตอนนี้เป็นคู่แข่งของเขานะเหมือนกับเอาง่ายๆครับสมัยก่อนแล้วกันเนอะเฮ้ยอยากพัฒนาใช่ไหมอ่าประเทศเวียดนามประเทศพม่าก็เอ้ยดูไทยเนี่ยเป็น
อืม ครับ
benchmark แต่ต่อไปเนี่ยเขาเขาเห็นแล้วเออต้องขึ้นไปแล้วตอนเนี้ยเขาไม่ดูเราเป็น benchmark แล้วเขาเขาเลยไปแล้วแล้วตอนเนี้ยโอเคผมจีนเนี่ยเขาคงเห็นอเมริกาแหละเป็นเป็นคนที่อยากแซงแต่ถ้าถามว่าแล้วประเทศไหนที่พี่เปียกเห็นว่าใกล้เคียงกับจีนที่สุดในเรื่องของความ
โอ้โห
พัฒนาเทคโนโลยีหรือว่า ยังไม่ติด จีนเบอร์สองเลย
พี่ว่า ยากมากเลยครับแล้วก็จีนน่าจะแซงอเมริกาได้เร็วๆนี้เลยคือตอนนี้จีนมีอย่างเดียวที่ยังสู้อเมริกาไม่ได้นะครับก็คือเรื่องเทคโนโลยีการผลิตไมโครชิป
อา
ซึ่งตอนนี้เนี่ยจีนก็รวมพลังหลายหน่วยงานนะครับทั้งภาครัฐทั้งภาคเอกชนเนี่ยเพื่อมาผลิตเครื่องจักรที่จะมาผลิตไมโครชิปคือตอนนี้จีนเป็นคอขวดอยู่อย่างเดียวเท่านั้นเองเรื่องไมโครชิปเรื่องอื่นๆเนี่ยจริงๆจีนแซง
อืม
เกือบทุกประเทศทั่วโลกไปหมดแล้วนะครับในหลายๆด้านเลย
อา ครับ งั้นถ้าผมถามพี่เปียกครับว่า สิ่งไหนที่พี่เปียกรู้สึกว่าในชีวิตประจำวันของคนจีนครับที่เป็นสิ่งยืนยันได้ว่าเฮ้ยเนี่ยแหละเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆแล้วหรือแม้แต่ประเทศไทยที่พี่เปียกอยู่อะครับณตอนเนี้ยที่พี่เปียกเห็นอะคือตามจีนไม่ทันแล้วจริงถึงพูดได้เต็มปากว่าจีนเนี่ยคือเบอร์สองเออหรือว่าเผลอๆจะนำอเมริกาด้วยคือต้องบอกก่อนนะว่าไม่ใช่แค่พี่เปียกผมเชื่อว่าคนจีนส่วนใหญ่เชื่อแบบนั้นจริงๆแล้วด้วยซ้ำ
อืม ครับ ครับ ใช่ใช่ใช่ก็เอ่อถ้าเกิดเอาให้เห็นชัดๆเลยแน่นอนว่าก็เรื่อง cashless society อะเนาะจีนก็น่าจะเป็นผู้นำของโลกแล้วล่ะเพราะว่า
โอ้จริง
จากเมื่อเอาจริงๆเมื่อประมาณ สามสี่ ปีที่แล้วนะครับเริ่มตอนที่จีนเริ่มใช้ cashless กันมากขึ้นนะครับ พี่ก็ทดลองนะจริงๆต้องบอกก่อนว่าตอนที่มัน
อา
popular จริงๆเนี่ยก็คือตอนปี สองพันสิบสอง นะครับที่ทาง
โอ้
WeChat เอ่อทาง WeChat เนี่ย เนื่องจากว่า WeChat เป็นแอปที่คนใช้มากที่สุดในประเทศจีนใช่ไหมเพราะฉะนั้น
อา
พอ WeChat เริ่มมีการ payment ผ่านทางตัว WeChat ได้แล้วเองเนี่ยก็คือมีการโอนเงินกันได้เวลาระหว่างแชทคุยกันอยู่ใช่ไหมก็เลยทำให้ความนิยมเนี่ยมันมากขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับเล่าตัวเลขหนึ่งให้ฟังแล้วกันนะครับว่า WeChat เนี่ย ใช้เวลาอ่ะเดี๋ยวต้องเล่าเลขนี้ให้ฟังก่อนว่า Alibaba ใช้เวลาแปดปีนะครับตั้งแต่ตอนที่เริ่มก่อตั้งอ่ะ
อา
เขามีเถาเป่าใช่ไหมเว็บเถาเป่านะครับการ
ครับ ใช่
ผูกบัญชีสองร้อยล้านบัญชี เข้ากับ ALIPAY นะ
อืม
WeChat ให้ทายใช้เวลานานแค่ไหนในการผูกบัญชีสองร้อยล้านบัญชีเท่าเข้ากับ WeChat Pay ให้ทาย
WeChat มาที่หลังใช่ไหมครับ
มาทีหลังครับ WeChat เนี่ยเพิ่งเริ่มตอนปี สองพัน สองพันสิบสอง อย่างที่บอก WeChat Pay
ผมว่าประมาณสักหนึ่งปีแล้วกันเพราะว่าน่าจะมีคนเริ่มคุ้นชินกับการจ่ายตังค์แล้วก็ happy กับการจ่ายตังค์แล้ว
อ่าครับ WeChat Pay เนี่ยใช้เวลาเพียงแค่สองวันเท่านั้นเองในการผูกบัญชีสองร้อยล้านบัญชีเท่ากับเข้ากับ
โห
WeChat Pay เพราะว่าเขาใช้กลยุทธ์คือการแจกอั่งเปาอ่าตอนนั้นพี่จำได้แม่นเลยปี สองพันสิบสอง ใช่ปี สองพันสิบสอง ครับ WeChat เนี่ยมี เอ่อมีงบถ้าพี่จำไม่ผิดเนี่ยน่าจะหกสิบล้านหยวนนะครับ
อืม
หกสิบล้านหยวนในการแจกอั่งเปาออกไปนะครับทำให้ภายในสองวันเนี่ยช่วงตรุษจีนเลยนะครับทำให้ภายในสองวันเนี่ยมีบัญชีที่เข้ามาผูกกับ WeChat สองร้อยล้านบัญชีวิธีการเทคนิคง่ายๆก็คือเขาเอาเงิน random นะครับแล้วก็ยัดเข้าไปในกระเป๋าเงินคือในใน wallet ของเราอะที่ผูกกับ WeChat ที่ที่มันอยู่ใน WeChat นะครับเพราะฉะนั้น
อ๋อ
ถ้าเกิดเราอยากจะเอาเงินตรงนั้นออกมาใช้อ่าคุณก็ต้องเอาบัญชีธนาคารอะไปผูกถึงจะ
<laughs>
เออเขาใช้กลยุทธ์นี้นะครับ
โอ้เจ๋งมากเอ้าพี่แล้วการโปรโมทนะครับสมมติเขาเอาเงินเนี่ยไปไปไปยัดใส่บัญชีเราไว้ถูกไหมครับแต่ว่าเราก็ไม่รู้เขาจะโปรโมททางไหนอะพี่โปรโมททางสื่อทีวีหรือโปรโมททางไหนให้เป็นไวรัล
อืม โอ้โหไม่เขาไม่ได้โปรโมทเลยครับวิธีการของเขาเนี่ยฉลาดมากก็คือใช้เงินนี่แหละหกสิบล้านงบหกสิบล้านหยวนหรือประมาณสามร้อยล้านบาทนะครับเขาพอเขาเปิดออกไปเนี่ยทุกคน
อืม
บอกกันเองหมดอย่างสมมติเฮ้ยรู้เปล่าที่ที่เนี่ยเปิด WeChat ดูดิอัพเวอร์ชันใหม่มีเงินอยู่ในกระเป๋าตังค์เลยถอนออกมาได้นะนี่เขาใช้วิธีปากต่อปากเลย
โอ้โห
โอ้ใช่
ถ้าใช้วิธีนี้ไม่ลงโฆษณาผมว่า
ใช่ไม่ต้องลงโฆษณาเลยครับ
ถ้าเทียบค่า แล้วก็การ convert เป็นลูกค้าเนี่ยผมถือว่ามีประสิทธิภาพสูงมากเลยนะครับถูกไหม
ใช่ ใช่ครับอย่างที่บอกไงอาลีบาบาใช้แปดปี WeChat ใช้แค่สองวันเท่านั้นเองเออ
โอ้โห เฮ้ยอันนี้ถ้าผมบอกอย่างนี้ก็เป็นอีก point นะก็คืออ่ะ ผมผมไม่ทราบนะครับแต่ว่าผมรู้สึกว่าอ่ะเรื่องเทคโนโลยีเนี่ยมันเริ่มอาจจะไม่ได้หนีกันมากแบบอ่ะห้าเท่าสิบเท่าคงเป็นไปไม่ได้
ครับ
ต่อให้อาลีบาบามาก่อนแต่ ที่พี่เปียกกำลังบอกคือเฮ้ยถ้าคุณรู้จักการพลิก business model พลิกการสื่อสารต่อลูกค้าเนี่ย
อืม
บางทีมันอาจจะเป็นตรงนี้ก็ได้ถ้าเทคโนโลยีมันใกล้เคียงกัน
ใช่ครับก็จริงๆน่าจะเป็นเรื่องกลยุทธ์มากกว่าเนาะแล้วก็เอิ่ม WeChat เนี่ยได้เปรียบเนื่องจากว่าตัวแอป WeChat เองเนี่ยเหมือนเราเล่น ไลน์ อะนะเอาเทียบง่ายๆสมมุติเราเปิด ไลน์ หรือ Lazada Shopee อ่ะอันไหนเปิดบ่อยกว่ากันแน่นอนว่าคือเปิด ไลน์ ถูกไหม
อ่าใช่ครับ
อาลีบาบามันก็เป็นแค่ที่ที่ให้คนไปช้อปปิ้งใช่ไหมฮะเถาเป่าก็เป็นแค่ที่ที่แอปที่ให้คนไปช้อปปิ้งคนก็คงไม่ได้เปิดอยู่ตลอดเวลาแต่ WeChat อ่ะตื่นขึ้นมาก็เปิดละใช่ไหมมีใคร message มาหาเราบ้างใช่ไหมครับ
อ๋อ แล้ว WeChat เนี่ยพี่จริงๆอะหลายๆคนรู้สึกว่าเอออะไรอะไรเขาเรียกว่างั้นอย่างผมและการศึกษาหุ้นอ่ะ คนสำหรับคนไทยเองอ่ะเราจะรู้สึกว่า ALIPAY อะดังกว่าเพราะเราเห็นไงหรือไม่เราไปศึกษาพวกเออในอเมริกา
อืม
ALIPAY ไปบุกต่างประเทศเยอะกว่า
ครับ
แต่พอผมศึกษาจริงๆอ่ะเขาบอกว่า WeChat เนี่ยนะมันคือ super app มันคือแบบ one app one rule สั่งอาหารเออจองร้านอาหารเลยคุณเดินเข้าร้านอาหารไปปุ๊บอาหารวางต่อหน้าคุณแล้วเรียกรถเอยอะไรเอย
ใช่ ครับ
มันมีเด็ดอะไรกว่านั้นไหมพี่เพราะว่าผมจำได้ผมเจอพี่เปียกวันแรก
อ๋อ
ผมขอพี่เปียกดูเลย
โอเค เนี่ยเดี๋ยวเล่าให้ฟังอย่างนี้นะครับอ่าเปิดขออนุญาตเปิดแอป
พี่เปียกขอดูแอป
WeChat ให้ดูนะครับนะอันนี้คือของพี่เองนะครับแอป WeChat เนี่ยจะบอกว่าแอป WeChat เนี่ยมันมี อันนี้เป็นแชทใช่ไหมฮะ
ครับ
อันนี้เป็นแชทนะครับ คือแอป WeChat เนี่ยมันมีฟังก์ชันที่เรียกว่า
อา
mini app นะก็คือถ้าเกิดเรารูดสกรีนขึ้นมานะครับ
อืม ครับ
อย่างนี้ใช่ไหมแล้วเรารูดสกรีนลงมาปุ๊บอย่างนี้นะครับ มันจะมีเขาเรียกว่าเป็นฟังก์ชัน
เออ
mini app นะครับ
เอ อ
mini app เนี่ยคืออะไร mini app ก็คือเป็นแอปพลิเคชันทั่วไปนี่แหละ ที่เราไม่ที่เราไม่ต้องไปลงแอปเลยอ่ะพี่ยกตัวอย่างนะ
อืม
พี่ยกตัวอย่างอย่างเช่น ถ้าเกิดพี่รู้จักเอ่อ Ctrip ไหมครับ
Ctrip อา ท่องเที่ยวใช่ไหมครับอาท่องเที่ยว
อ่า Ctrip ก็คือแอปท่องเที่ยวเนี่ยพี่ search Ctrip ใช่ไหมแล้วก็เอ่อกด
เออ
Ctrip ค้นหานะครับ มันก็จะมีแอป Ctrip อยู่ในนี้เลยเดี๋ยวนะ ให้มันโฟกัสนิดนึงอ่าโอเคแล้วพี่กดเข้าไปปุ๊บอ่าแอป
อืม
Ctrip ขึ้นมาเลย โดยที่พี่ไม่ต้องลงแอปนึกออกปะ
โอ้ เป็น Linkage
อ่า มันไม่ใช่ลิงก์ครับ มันเขาเปิดเป็น Open Platform ให้แอปแต่ละแอปเนี่ยสามารถเข้ามาพัฒนาแอปอยู่บน WeChat ได้เพราะฉะนั้น
เออ โอ้โฮ
กลายเป็นว่า WeChat อะเข้ามาที่เดียวไม่ต้องลงแอปเลยนะ ปกติถ้าเกิดเราจะใช้ยกตัวอย่างเราจะใช้ลง Agoda หรือว่า WeChat หรือว่าอะไรก็ตาม Lazada Shopee ใช่ไหมเราต้องไปกดเข้า App Store ไปดาวน์โหลดแอปถูกไหมฮะ
ใช่ เออใช่ครับ
ทีเนี้ย WeChat อะมันไม่ต้องเลย ก็คือเข้าไปแล้วก็รูดลงมา แล้วก็ search แอปที่อยากใช้ แล้วก็กดปุ๊บมันก็ขึ้นขึ้นมาเลย แอปไม่ต้องลง
โอ้โฮ ต่อให้เหมือนกับอาจจะไม่มี เขาเรียกเราไม่ได้ลง เอ่อ เขาไม่ เราไม่ได้โหลดไว้ก็สามารถเข้าได้ เห็นบางคนมี Starbucks ด้วยใช่ไหมพี่?
ถูกครับ ใช่ครับ มีทุกอย่างเลยครับ Starbucks ก็มีอ่า
เออ
เดี๋ยว search ให้ดู
อันเนี้ยผมเคยได้ยินมานะ เขาบอกว่าถ้าพี่เนี่ยใช้แอป Starbucks ในประเทศไทยนะ บางทีเนี่ย สมมุติว่าพี่บอก อ่า พี่เดินเซ็นทรัลเวิลด์อยู่นะ แต่พี่ อุ๊ย สมมุติกำลัง พี่เปี๊ยกกำลังรอ รอภรรยาช็อปปิงอยู่ที่ร้านร้านค้าเนี่ย
ครับ
พี่ก็สามารถใช้แอปของ ของ Starbucks อะ สามารถบอกให้พนักงานมาส่งที่ร้านได้
ได้ครับได้ครับใช่
คือเขาบอกว่าอันเนี้ยคนไทยทำไม่ได้
เดี๋ยวเปิดแอปตะกี้นี้ก็เหมือนกันนะครับ Search Starbucks ใช่ไหมแล้วพี่ก็กดเข้าไปอย่างนี้ปุ๊บเออมันก็ขึ้นแอป Starbucks ให้เลย
อืม ครับ
เออนี่ไงก็คือเอ่ออันนี้สมมุติเราสั่งล่วงหน้าไว้ก่อนใช่ไหมครับแล้วเราก็สั่งไว้แล้วเราก็เดินไปก็ไปหยิบได้เลยแล้วก็อันนี้เป็น delivery คือจริงๆ
อืม
Starbucks ในเมืองจีนอ่ะเขาต้องปรับตัวเนาะเพราะว่า
อา
หลายๆอย่าง
ตอนนั้นมี LinkedIn ตอนนั้นมี LinkedIn ด้วย
นะ
<chuckles> ไอ้ Luckin Coffee
ใช่เพราะว่า Luckin Coffee เนี่ยมันมา
อาตอนนั้นมี Luckin
disrupt ใช่ไหมฮะคือเขาเป็นโมเดลที่เปิดร้านแค่เล็กๆเองไม่ได้สนใจเรื่องบรรยากาศอะไรแล้วเขาก็ส่งกาแฟไปถึงที่ใช่ไหมแล้วก็รวมถึงสามารถสั่งกาแฟจากมือถือแล้วก็ไปถึงร้านเพราะเขาจะเปิดร้าน
อ๋อ
Luckin Coffee เนี่ยเขาจะเปิดอยู่พวกตามตึก Office Building ไปถึงเราแทนที่จะต้องไปรอต่อคิวเราก็ไปหยิบได้เลยอ่าก็เลยทำให้เนี่ยถ้าเกิดเอ่อ Starbucks ไม่ disrupt ก็สู้ Luckin Coffee ไม่ได้เขาก็เลยต้องผลิตทำพวกแอปพวกนี้ขึ้นมาเหมือนกันครับ
การแข่งขันในจีนค่อนข้างถือว่าสูงมากอย่างที่พี่เปียกเคยเล่าให้ผมฟังใช่ไหมว่าอุตสาหกรรมในจีนนี่ดุมาก
ถูกมาก
ถ้าพอถามผมนะเรื่องการกู้เงินยืมเงินเนี่ยหรือไม่พวก wealth management ซื้อกองทุนเนี่ยน่าจะเป็นปกติแล้วมีอะไรแบบ
ครับ
ว้าวๆไหมพี่ที่แบบเฮ้ยอยู่ในแอปมันไม่น่าจะทำได้อะมีมีไหมพี่
โอ้โห
แล้วตอนนี้ผมไม่รู้หรือว่ามันทำได้ทุกอย่าง
ที่ไม่รู้ว่าอะไรมันว้าวหรือไม่ว้าวแล้วอ่ะเพราะว่าจริงๆมันมีเยอะมากเลยนะ
เออเช่นเช่นอะไรดีเช่นเช่นอะไรดีพี่จะสั่งสั่งหงสั่งอาหารก็น่าจะธรรมดาแล้วเนอะ
เออ ไม่สมมติอ่ะเมืองไทยก็น่าจะมีแล้วมั้งพวกล้างรถใช่ไหมเรียกคนมาล้างรถได้
โอ้ service ต่าง
แล้วเขาก็จะถือ เออเขาก็จะถือแบบเขาก็จะเป็นจักรยานเหมือนสามล้อเออเป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับแล้วข้างหลังก็จะมีถังอันนึงแล้วก็เอามีน้ำอะไรมาเสร็จเลยไม่ต้องไม่ต้องมีก๊อก
ๆอ่า
<laughs> แล้วเขาก็สามารถล้างรถให้เราได้อะไรเงี้ยก็มี นะครับ เอ่อแน่นอนว่าเรื่องกู้ยืมเงินก็ค่อนข้างสะดวกอยู่แล้วนะครับซึ่งตอนนี้เมืองไทยก็เริ่มมีแล้วใช่ไหมอย่าง
อืม
ไลน์ Bank เขาก็มาทำ
อ่าใช่ครับโอ้ แล้วณตอนนี้ตัวของเอ่อ WeChat เนี่ยยังเป็นแอปอันดับหนึ่งของจีนอยู่ไหมครับ
ใช่ครับก็ยังยังคงเป็นอย่างนั้นเป็นแอปที่คนใช้
เพราะตอนนั้น
บ่อยที่สุดในประเทศจีนนะเนาะเพราะว่ามันเปิดมาต้องคุยกันก็เหมือนไลน์บ้านเราแหละ
<laughs> โอเคเลยครับ
ครับ